สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคำทำนายดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นเช่นไรบ้าง เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันผ่านไพ่สิบสองใบนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธในเดือนเมษายนนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ควีนถ้วย ถือเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีทีเดียวค่ะ จิตใจอ่อนโยนนะคะ จิตใจดีนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เจอผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูล อุปถัมภ์ส่งเสริมเรานะคะ ไพ่ตำแหน่งการเงินได้ไพ่เดทนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ในเรื่องของการเงินก็คือระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะได้เงินตกเบิกนะคะ เงินที่แบบว่านานๆไปแล้วจนเราลืมไปแล้วอะเก็บจนลืมฝากจนลืมอะอยู่ๆมีดอกมีผลอะไรแจ้งมาให้เราไปรับไปอะไรพวกนี้นะคะ วันนี้ไพ่ตำแหน่งการเงินอยู่ในตำแหน่งไพ่เดทนี่ยังหมายถึงว่าบางคนอาจจะได้เงินจากเอ่อเบี้ยประกันนะคะ เบี้ยประกัน เอ่อแล้วก็ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามา ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามานะคะ เป็นไพ่ดีนะคะ ถือโดยภาพรวมนะคะ โดยภาพรวมถือเป็นไพ่ที่ดี เห็นไหมคะ เห็นไพ่ไหม นะคะ นี่ไพ่หนึ่งถ้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยๆหยิบทีให้ดูทีละใบแล้วกันนะ ไพ่หนึ่งถ้วยในตำแหน่งความรักด้วยนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีทีเดียวนะคะ จะมีคนมาชอบนะคะ จะมีคนมาชอบ เขาเรียกว่าการชอบนี่ก็คือเขาเรียกว่าแสดงออกให้เรารู้ละ เอ้ย เขามาจีบนะ เฮ้ย เขาสนใจเรานะ นะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธ แล้วก็ได้ไพ่หกถ้วยเข้ามาด้วย เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ การได้เจอคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ค่ะ หรือการได้ไปงานเลี้ยงนะคะได้เป็นงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานรื่นเริง งานเลี้ยงรุ่นนะคะ อืม ได้ไพ่หกไม้เท้าเข้ามา ได้ไพ่หกถ้วยด้วย ได้ไพ่หกไม้เท้าด้วย แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งดาบ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยด้วยนะคะ ถือเป็นไพ่ที่ดี แล้วก็ได้ไพ่ Tower เข้ามาด้วย บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานนะคะ อย่างกระทันหัน ค่ะ สิบ สิบเอ็ด นะคะ สิบสอง โอเค ไพ่ตำแหน่งการเงินเมื่อกี้บอกไปแล้วเนอะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ควีนถ้วยนะคะ ควีนถ้วยเพราะนั้นเปิดนะคะ เปิด เปิดดวงมานะคะ ในช่วงเดือนเมษาก็ถือเป็นไพ่ที่ดี อันนี้ไพ่ถ้วยนี้ไพ่ควีนถ้วยหมายถึงว่าในเรื่องของการได้รับการอุปการะค้ำจุนนะคะ หรือการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้ใหญ่ นะคะ ผู้ใหญ่นี่ก็คือเรื่องไพ่ควีนถ้วยก็คือผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่อบอ้อมอารี นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนเมษาจะเป็นช่วงเดือนที่ในเรื่องการงานจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้ใหญ่ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ ส่วนคนที่รองานอยู่คนสมัครงานไว้จะได้งานนะคะ จะได้งานเข้ามานะคะ สัมภาษณ์งานก็คือจะผ่านก็คือจะได้นะคะแต่พอเข้าไปทำแล้วเนี่ยนะคะอันนี้พูดสำหรับในกรณีที่คนเพิ่งได้งานทำหรือเขาเรียกว่าไปสอบสัมภาษณ์แล้วผ่านแล้วได้ทำงานในช่วงเดือนเมษาเนี่ยพอเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะต้องอดทนให้มากๆนะคะต้องอดทนให้มากๆเพราะว่าการการเริ่มต้นงานใหม่สำหรับสำหรับคนบางคนนะคะสำหรับบางคนที่ได้งานในช่วงเดือนนี้เข้าไปแล้วภายในองค์กรอาจจะวุ่นวายนิดนึงปัญหาเรื่องคนเรื่องเราจุกจิกวุ่นวายมากนะคะเพราะฉะนั้นให้อดทนนะให้อดทนนะคะให้อดทนทำไปก่อนค่ะ สำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วนะคะภายในบริษัทภายในองค์กรก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดในองค์กรนะคะ คราวนี้การเปลี่ยนแปลงระบบ ในองค์กรหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในองค์กรเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นะคะเขาเรียกว่าการทำงานมันอาจจะเหนื่อยขึ้นยากขึ้นนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าทำงานก็คือเหมือนกับทำงานแบบแบ่งพรรคแบ่งพวกทำงานแบบตัวใครตัวมัน ค่ะ พวกฉันพวกเธออะไรประมาณนั้นนะคะ บางองค์กรอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเกิดขึ้นในช่วงประมาณช่วง กลางกลางเดือนนะคะบางบริษัทบางองค์กรอาจจะมีการปิดตัวยุบแผนกย้ายตึกนะคะไพ่ใบนี้ถ้าเป็นการปรับเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนแปลงในองค์กรจะเป็นการปรับเปลี่ยนแบบเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลย นะคะมันจะไม่เหมือนไพ่ Temperance นะคะ Temperance อาจจะมีแค่การโยกย้ายแต่ถ้าเป็นไพ่ Tower ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดหรือนะคะบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการออกจากงานหรือโดนให้ออกจากงานแบบกระทันหัน นะคะอันนี้สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะสำหรับบางคนเท่านั้นค่ะ คราวนี้นะคะ ในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของงานในเรื่องของงานก็คือจะมีความสำเร็จนะคะมีความสำเร็จนะคะหลังจากเหนื่อยมานานโอ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะเมื่อไหร่เขาจะเห็นนะว่าเราทำงานดีก็คือในเดือนเมษายนนี่แหละเขาจะเห็นผลงานเราแต่นะคะบุญมีตัวเหมือนกรรมมาบังเพราะว่าพอได้ตำแหน่งได้อะไรมาแล้วเนี่ยนะคะได้รับชัยชนะได้รับอะไรมาแล้วเนี่ยนะคะได้รับโล่ได้รับเกียรติได้รับการกล่าวขวัญถึงก็แล้วแต่แต่พอเดือนถัดอ่าพอช่วงถัดมาก็คือจะมาเจอ Tower ซะงั้น จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันซะอย่างนั้นนะคะ แล้วก็คนวันพุธบางท่านนะคะก็อาจจะมีเรื่องกังวลใจมีเรื่องไม่สบายใจอะไรลึกๆนะคะที่เรากังวลอยู่ นะคะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าคิดอยู่คนเดียวกังวลอยู่คนเดียวเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถบอกกล่าวหรือว่าเล่าให้ใครฟังได้นะคะก็เลยต้องเก็บงำเอาไว้คนเดียวนะคะทำให้เราเครียดอยู่คนเดียว นะคะ บางอย่างถ้าเป็นเรื่องอดีตไปแล้วก็ปล่อยให้มันจบไปก็ได้นะคะไม่ต้องเก็บมาคิดเนาะเพราะเก็บมาคิดมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเรื่องนั้นมันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไปค่ะแล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องการงานบางท่านก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับขยายหรือนะคะคิดอยากจะเปลี่ยนงานคิดอยากจะออกจากงานแต่เป็นการแค่คิดแต่ยังไม่ได้ไปนะคะหรือใครที่นะคะบางท่านอาจจะรอรอฟังข่าวทางไกลนะคะรอฟังข่าวทางไกลหรือก็เรียกว่าคิดอยากจะไปทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือทำงานต่างประเทศก็อาจจะต้องรอจังหวะรอเวลานิดนึงนะคะค่ะส่วนคนที่สมัครงานก็อย่างที่บอกนะคะว่าจะได้งานทำนะคะถึงแม้จะเป็นตำแหน่งเล็กๆอะไรก็ทำไปก่อนค่ะคราวนี้นะคะเรามาถึงในถึงในเรื่องของความรักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องความรักได้ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาในตำแหน่งความรักค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับคนวันพุธอ่านะคะจะมีคนมารักมาชอบมีคนมาจีบค่ะมีคนเขาเรียกว่าความรักว่าเขาเรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีๆเป็นความรู้สึกดีๆที่จะมีคนหยิบยื่นมาให้เรานะคะค่ะถ้าถามว่าจะรับไว้พิจารณาหน่อยได้ไหมก็ดีนะคะรับไว้พิจารณาแล้วก็ลองค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันไปค่อยๆทำความรู้จักกันไปนะคะไม่ต้องรีบร้อนค่ะแล้วก็ ถ้าคนที่เป็นหัวหน้านะคะคนที่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าก็เกิดจะมีเจอปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร นะคะเดี๋ยวลูกน้องบริวารเดี๋ยวจะสร้างปัญหาให้นะคะสร้างปัญหาให้เราปวดหัว ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานก็อย่างที่บอกนะคะการทำงานค่อนข้างจะวุ่นวายมากค่ะอันนี้ก็คือเป็นคำทำนายสำหรับคนเกิดวันพุธตำแหน่งการเงินได้ไพ่เดทนะพี่ก็อธิบายไปแล้วนะค่ะ ไพ่เดทอยู่ในตำแหน่งการเงิน ก็คือ เงินตกเบิกนะคะเงินตกเบิกหรือก็เรียกว่าเบี้ยประกัน นะคะเบี้ยประกันหรือเขาเรียกจ่ายเงินไปกับในเรื่องของการทำประกันของเรานะคะประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรพวกนี้ค่ะ คราวนี้มาสำหรับคนวันพุธมีอะไรต้องเตือนมีอะไรต้องระวังไหม ได้ไพ่ Judgment เข้ามา แล้วก็ได้ไพ่สี่เหรียญเข้ามา ถ้าคิดจะลงทุนอะไรก็ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าคิดจะลงทุนทำอะไรก็ระวังระวังนิดนึงนะคะ อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าถ้าใครคิดจะทำอะไรก็ระวังนิดนึงนะคะถ้าจะลงทุนเล็กๆน้อยๆพอไปได้แต่ถ้าจะลงทุนอะไรเยอะๆก็ต้องระวังรวมทั้งถ้าใครที่ที่คิดจะเล่นหุ้นนะคะคิดจะเล่นหุ้นก็ต้องวางแผนดีๆด้วยนะคะเพราะว่า ในช่วงเดือนเมษายนนะคะเรื่องรายได้จากการเล่นหุ้นการเก็งกำไรจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักค่ะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการคิดจะซื้อทรัพย์สินซื้อบ้านซื้อที่อะไรนะคะแต่วันนี้เป็นการคิดวางแผนเอาไว้นะ นะคะเป็นการคิดวางแผนเด็กถือเหรียญนะคะก็คือสิ่งที่เราอยากได้หรือของที่เราอยากได้จะมูลค่ามากกว่าเงินที่เรามี นะคะก็เลยทำให้เราก็เออคิดวางแผนไว้ก่อนแต่เดี๋ยววันข้างหน้าฉันจะเก็บเงินแล้วฉันจะมาซื้อนะคะแล้วก็ได้ไพ่ judgment เข้ามานะคะ judgment ก็คือนะคะไพ่ไพ่แบบนี้เขาเรียกว่าไพ่เจ้ากรรมนายเวรค่ะเพราะฉะนั้น ในช่วงของเดือนเมษาสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะก็คือสวดมนต์ไหว้พระอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะคะบ่อยๆโดยเฉพาะทำได้ทุกวันพระก็จะดีนะคะอันนี้สำหรับคนเกิดวันพุธค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่เกิดวันพุธประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ